สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม FC online อีกครั้งนะครับผม วันนี้เราก็มาทำฟูลทีมฝรั่งเศสกันไป และแผนที่เราจะใช้ในวันนี้ครับ คือแผน 4-2-1-3 ครับนำมาโดยอิริค cantona เทอรี่ อองรี แล้วก็โรเบร์ต ปิเลส มิดฟิลด์ตัวรุกครับเป็นเซเนดี zidane ส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวรับเป็นเบอร์ตีกับ viera back four ครับเริ่มจากฝั่งซ้ายก็คือแพทริกเอฟล่า เดลตายี่โรลงบอง แล้วก็ตุลามครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็น โยริสแหมน่าจะได้ไม่มีฟาเบียบักเตสมาเริ่มกันเลย และผู้โชคดีของเราในวันนี้ครับเป็นฟูลทีมสเปอร์นะ มีแฮร์รี่เคนเพียงซอน เจมส์ดิสัน โอ้แต่ตัว เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
สวัสดีครับแฟนๆวันนี้ผมตื่นเต้นจริงๆที่ได้มาพบกับแฟนๆ
<coughs> มาครับ ฝรั่งเศสปะทะสเปอร์ สเปอร์จะได้เคลียร์ก่อน
คุณแข่งทำสัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
มาเกมเริ่ม มาที่ปีแรส zidane
zidane
เอ้ย เกือบเสีย อย่างได้อยู่ zidane zidane turn แล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห ลูกเมื่อกี้มันเรียก zidane turn ได้ไหม แต่ไม่รู้นะ มันคล้ายๆอ่ะ แต่จังหวะนี้ครับ zidane ปั่นลูกนี้ให้
มือคลาสแบบนี้ ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งและรวดเร็วครับถือว่าสวยงดงามจริงๆ
ฝรั่งเศสขึ้นนำ 1-0ครับมา
ประตูขึ้นนำ 1-0
แทงครับไปอองลีมาแล้ว อองลี เฮ้ยผิดทาง มาที่ cantona แต่อีกทีแล้ว power shot โอ้
ค่ะผู้รักษาประตูยิงดักไม่ได้
โหโยริสปัดไปได้ครับ แม่ทีมเขาผู้ต่อสู้ก็เป็นโยริสเหมือนกับเรานะ แล้วปีแรกครับเปิดมาจังหวะนี้มงติดสกัดได้ โอ้โหชิบหายกูลง อ้าวขอบคุณครับ เปิดตีดักได้ครับออกมาที่ปีแรส
ทำท่าจะเปิดบอล
หลอกหนึ่งทีแถมแบบzidane เปิดมาเสาสองลูกนี้เคลียร์ไม่ขาดยิงก็ติดอีก
ไม่รู้แล้วครับ ล่า
โอ้โห
ลูกนี้ล้ำหน้า
ไอ้เหี้ยมันเหนียวจังวะเอาแต่ลำหน้าไปแล้วนะแม่ เปิดตีครับzidane cantona จี้ไปแล้วยิง
หยุดดีมาก
ปัดได้แล้วครับโยริสแม่เหนียวจริงๆ เฮ้ยเอ้ยชิบหายซอนโอ้โหโล่งโล่งไอ้เหี้ยเอ้ย
โอกาสมาถึงแล้ว
โอ้โหแล้วยิงลูกนี้โยริสปัดได้ไหมครับอ๋อโยริสทีมเราก็เหนียวเหมือนกันชิบหายแล้ว
ลูกนี้ สกัดออกได้
แตะอย่างนี้เสร็จครับเปิดตี
เบอร์ตี
อุ้ยจานโอ้วิ่งมาเตะเปิดตีดื้อๆเลย
แล้วผู้ตัดสินจะทำอะไรสามารถ
ตอนฮึงมิน
ประตูได้
ไปไหนเรารู้จักลูลงบองเปล่าไอ้ซ่า
เป็นวิธีที่ได้บอลกลับมา
ไปครับปีแรส
ปีแรส
ไปมั่งใช้ความเร็วสู้เขามั่ง มาที่zidane
zidane
zidane <laughs> เข้าซ้ายแล้วยิงแม่งเอ้ยติดบล็อกครับเป็นลูกตีมุมอีกครั้งหนึ่งของฝรั่งเศสโดยเปิดตีนะ
ลูกนี้ได้ยิง
viera เปิดตีอองลี
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
ได้อยู่อองลี
ได้โอกาสแล้ว
ปิ้วโอ้โหแม่งเซฟได้อีกไอ้เหี้ยเอ้ย
cantona
ไปอองลี ไปครับได้อยู่ แทงครับ cantona ดึง ให้ zidane ลงๆปั่นเรียบร้อยวู้ฮู้
ดีด้าน
ซินดี zidane ครับยิงให้ฝรั่งเศสขึ้นนำเป็น2-0ยูฮู
ประตูที่2เฉียบขาดไม่แพ้ประตูแรก
เอาละเล่นง่ายแล้วทีนี้
เป็นประตูที่สวยเป็นการ
เจมี่สั้น
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
กระชากมาเจมี่สั้น
โอ้ ตัดเร็ว
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนยิงง่ายจังวะ โยริส
เร็วแล้วก็
ไอ้เหี้ยโดนลอดดาก
ได้ประตูครับ
เยอะ
ที่ได้มาจากการที่
สเปอร์ครับตีตื้นมาเป็น 1-2 เปิดตี
เรียกว่าเป็นการเข้าใจกันเป็นทีม แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้ความกดดันนะครับ
เอฟล่า แทงครับอองลีมาแล้วข้างใน
เท้าความเร็ว ตัวของเขา
รอตัวเติม เปิดลูกนี้
คอสแล้ว
อ้าวฟาวครับ
จุดโทษ
ได้จุดโทษ
ให้ยิงเข้า
โอ้โห จังหวะนี้ครับบอลออกจากตีนไปแล้วครับแต่ว่าเขาทำยังไงมาดูกัน
ดูหน่อยว่า สายตาแบบนี้ ช่วงสุดท้าย
มาเหยียบตีนอองลี <laughs> เอริ cantona ครับจะเอ้ย ถ้าพูดถึงจุดโทษเอ้ยไม่ใช่ ถ้าพูดถึงจุดโทษมันต้องคนนี้ครับ ลูกยิงปาเนนก้า จึ๊บ <laughs> สวัสดีครับ
ถึงจังหวะแล้วเขาไม่พลาดนะครับเป็นแฮตทริกโอ้กำลังจุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
ยูริสยืนนิ่ง
ควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปครับ
โอเคครับ ฝรั่งเศสขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น 3-1
ตีไข่แตกขึ้นมาเป็น3-1
เป็นสั้นครับ แล้วเปิดมาจังหวะ
แต่ว่าได้
นี้เฮ้ย เอ้าโยริสกู
ไม่สวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
จกบอลไม่ถึงครับ โดนมงโหเอ้ย
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
เซ็งเลย
ประตู
3-2ครับสเปอร์ตีตื้นมาอีกแล้ว
แล้ว
ซอนพาบอลมาเองครับ ยังไงมาสองครับมาสองครับมาสองครับ นอนรอนอนรอ นี่ไงนอนหลอกนอนหลอก <laughs>
ตัดสินไม่สำเร็จ
จบเกมครับฝรั่งเศสชนะไป3-2และผู้โชคดีของเราในรอบนี้ครับเป็นฟูเชลซีนะเป็นฟูเชลซีที่มีเมสซี่เอาว่า มายังไงว่าเมสซี่ <laughs> มาครับฝรั่งเศสได้เคลียร์ก่อนโดยอีก cantona มาที่อองลี
มีจิตวิทยาที่ยอดเยี่ยม
ออกริมเส้นมาที่ครับตุลาม
พร้อมที่จะเริ่มนะครับ
ครับมาที่ viera
เยรา
เวลาตักโอ้โห ไม่ข้ามแต่ว่างี้ได้อยู่ cantona อองลี
โอกาสได้ถึงแล้ว
ปั่นด้วยซ้ายติดโอ้โหเหนียวจังวะ
ผู้รักษาประตูกระโดดเลี้ยงอย่างยอดเยี่ยม
แต่ล้ำหน้าไปก่อนครับแม่ แทงลูกนี้ไอ้เหี้ยหลุดเมสซี่
ถูกหนีเปิดได้
ปั่นชนเสาเฮ้ยเกียร์เย้ <laughs> เมสซี่ครับปั่นชนเสา <laughs> ลูกเตะมุมครับของเชลซี <coughs> โดยเมสซี่มาเตะเองด้วย เปิดมาจังหวะนี้ได้มงครับแต่ว่าโยริสปัดออกไปได้ รอด ตรงนี้เขาจะทำไง เปิดมาทีนึงครับมงสกัดไปได้ครับตุลามเก็บได้แล้วไปเองครับลียงตุลามไปเองครับแข็งมีปิแลสอยู่ ตุลามครั้งหนึ่ง แทงครับไปปิแลสลูกนี้แรงแรง โอ้โหไอ้เย้ย อ้าวส่งอะไรเนี่ยเปิดตีเก็บได้ครับไปเองเปิดตีลูด
เขาผ่านไปแล้ว
ลูด
มันต้องแบบนี้สิ
ปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ
ลูกนี้ได้ ประตูได้
เปิดตียิงให้ฝรั่งเศสขึ้นนำเป็น1-0ครับในจังหวะนี้หลุดมากองหลังแม่งขึ้นหมดเลย
ว่า
กองหลังมันดันขึ้นหมดเลย
ครับ
แทบจะไม่ได้ไล่ไม่ทันเลยครับด้วยฝีเท้าการยิงของเขาแบบนี้
โล่งๆ สบายๆ แล้วดูส่งเฮ้ยส่งบอลเลยกัน
บวกกับการยิงที่คมกริบด้วยครับ
ดูกองหลังมันขึ้นไปหมดเลยอ่ะ
ประตูขึ้นนำ1-0
ไอ้เหี้ย มันเกมบุกมันดูเดือดน่าดูเลยว่ะ บูเรย่า
มีโอกาสในลูกนี้ของ
แทง เฮ้ยมาไงเนี่ย
ได้โอกาสแล้ว
แต่จังหวะนี้ครับโดนดักไปได้ viera
viera
cantona เบอร์ตี viera cantona ครับลูด
เปอร์ตี
หมุนทีแล้วปั่นไอเวนเอ้ยหมุนผิดเหลี่ยม
เมสเซีย
นี่เปิดตีสกัดไม่ได้ครับเป็นลูกออกข้าง
จบครึ่งแรก
ครึ่งหลังครับเชลซีจะได้เคลียร์
การให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลัง
มา แล้วก็ดัก เอฟล่าดักได้โอ้โหโดนเสียบไอเวนเอ้ย
เมสซี่
เสียบคือดิ
แลมพาร์ด
<laughs> แลมพาร์ดยิงติดครับเอ้ยเปิดตี ปีแรด เอ้ยโอเค
zidane
ไป
cantona
แทงดิวะองลีลุดอีกแล้ว
เป็นการ
ไม่เหลือครับปั่นลูกนี้เฮ้ย
ของ ป่า จากขนาดนี้ยังพลาดได้
เอา ปั่นออกไอ้เวน
ไม่น่าเชื่อแล้วครับ
โอ้กูความมั่นใจเมื่อกี้หายหมดเลย
จะตื่นเต้นไปหน่อยแล้วครับแบบนี้ แล้วยิงได้
<laughs>
เมสซี่
เมสซี่ อันแน่ออกข้างมาครับอาซา เจอตุลาม อาซาเก็บบอลได้อยู่ จ่ายลูกนี้ เอ้ย นี่ไงโอ้โหเหี้ยเอ้ยเขาไม่โดนบอล
อาซา
ชิบหายละ1-1ครับโดยเอเดนฮาซา
ผ่านไป 10 นาทีการแข่งขันและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ยิงลูกนี้ เรียบร้อยนะ
เป็นลูกยิงที่เปลี่ยนเรื่องเยอะเลยครับในสถานการณ์ให้กับ
มาเริ่มกันใหม่ปิเลส zidane
นี้
viera
ตีเสมอได้1-1
อาที่เปอร์ตีอองลีครับ เปอร์ตีเอ้าตีแต่ยังได้อยู่อองลี
องรี
เปอร์ตี zidane
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
viera
viera
zidane cantona
cantona
อ้าวหมุนกลับได้แล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับยิง cantona โอ้โห2-1ครับฝรั่งเศสขึ้นนำอีกครั้ง
วางเท้านั้นสุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
จ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเอาบอลตัวครับเนียบ
<coughs> กลุ่มความได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทีมชาติฝรั่งเศส เปิดตี ตักมาให้ cantona พักอกลง
โตน่า
ได้อยู่จึ๊บ ให้ zidane ตับทำไมวะ <laughs> ลง
เอสเซีย
<laughs> viera
เยรา
ทำชิงกันครับ ไม่ชิงแล้วปั่นอีกแล้ว
ยิงลูกนี้
ปั่นเอ้ยนิดเดียว
โอ้โหโอกาสที่ที่แห่งสอง
เมสซี่
ชิบหายแล้ว ลามิเลส นี่ไงเจอแพทริกเอฟล่าหน่อย
ทางได้เยี่ยม
เป็นลูกเตะมุมครับของ
สวนกลับบอล
เชลซีแล้วเล่นสั้นลูกนี้ นี่ไงโอ้ยชิบหายอะบืด โอเคเราจะไม่เฮ้ยเปิดมา ได้มงด้วยนะแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับมารอดไป
เกมมาแล้วแต่ ไม่น่าพลาดเลยครับ
เล่นสั้นครับเดลตายี่
พยายามจบลงด้วยความพ่ายแพ้
เอฟล่า
เขาคงต้องหันมาโทษตัวเองจากจังหวะแบบนี้แหละครับ
ตอกส้นติด ไอ้เหี้ยแต่ยังเบียดมาได้อยู่ที่อองลี
องรี
เปอร์ตี zidane
เหลืออีก9 นาทีก็จะครบ 90 นาทีแล้วครับ
โอ้โหติดครับแต่ เปอร์ตีมาที่ zidane ครั้งหนึ่งเอฟล่า
viera
zidane cantona มาแทงมาอองลีครับลูดปาดเข้าใน
เปิดเข้าไปล้วงครับ
อ้าว ชิบหายปาดลึกไปนิดนึงแล้วออกบอลเร็วมาครับจังหวะนี้
แต่เจ้าบ้านเนี่ยเขาต้นกันอย่างแล้วครับ
แทงไปไหนแล้ว <laughs> ตัดเกมต้องยอมโดนใบแดงครับ
เป็นไปเหลือ โดยแต่ผมไม่ใช้ลูกอื่นเป็นใบแดง
มาเจลเดียวตายี่ ชิบหายแล้วกู
ก็เป็นจังหวะที่คงไม่มีใครทำ
<coughs>
เห็นชัดกันขนาดนี้
กดดันแม่งเลย
โยนบอล
เราเปิดมาดูเฮ้ยโล่งๆไอ้โมงอะไรเคลียร์ ไปครับเบียร่าแทงโอ้โหเฮียของหลักเขาอยู่อ้าวขอบคุณ
หลักบอลได้
cantona ใจเย็น
ในการครองบอล
zidane ใจเย็น
ซีดาน
ใจเย็นปีแลสวิ่งแล้วไปปีแลส ไปแล้วครับใช้ความเร็วไปแล้วข้างในมีอองลีปาดเลย
ปีแรส
ลูกนี้ได้บอล
ลูกนี้ ถึง
ลูกนี้
โอ้โหเฮียยิงไปไหนอะ
แต่ว่าจะไม่เข้ากรอบใช่ครับน่าเสียดายไปอยู่เหมือนกันยิงได้แรงด้วยครับ
เฮ้ย
ทางลงไม่ได้
ยิงไม่เอาตรงเลยเว้ยแล้วเปิดมาจังหวะนี้ครับลงก่อนกู
เอสเซียน
แทงเฮ้ยลูดไอ้เหี้ยตำแหน่ง โอ้โหเร็วด้วยโซล่า นี่ไงเจอเอฟล่าสกัดไม่ได้ครับแต่ยังไม่พ้นเขตอันตรายโซล่าได้อยู่โซล่า
อยู่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
ไปไหนแล้วนี่ครับไปครับzidane
เอสเซียน
จบเกมครับโอ้โหรุ่นเยี่ยวเหนียวเลยกูและผู้โชคดีโห ผู้โชคดีของเราในรอบนี้ครับเป็นฟูแมนยูครับมีโอ้โหโด534ลูนี่บวก8 7K เจอทีมโหดอีกแล้วครับ มาฝรั่งเศสได้เคลียร์ก่อนโดยเอริ cantona อองลี
เกม ช่วงเวลา
ตุลาม แทงให้ cantona ครับไปแล้ว ไปแล้ว หลอกทีแต่แล้วเปิดมาตรงนี้ให้อองลีได้มงจ่อๆไอ้เหี้ย
โยนบอล
เซฟได้ไงวะดูนี่ ไอ้เหี้ยกำลังจะถอย
เป็นการเลี้ยงผ่านผู้คล่องแคล่วมาก
หลุดเลยจอนเบส เอ้า
ผ่าน
<laughs> จอนเบสยิงจะ
ใกล้ได้แต่ ผ่าน
เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มโอ้รีบหรือไงเปอร์ตี
เปอร์ตี
เอฟล่า แทงครับอองลีใช้ความเร็วไปแล้ว เขาใน ยังได้อยู่ได้อยู่แข็งปาด
ลูกนี้
โอ้โหลึกได้ปัดมาเข้าทาง cantona ครับน้ำตา <laughs> เขาเรียกบอลมีดวงนะอย่างนี้บอลมีดวงครับเอริ cantona ครับยิงให้ฝรั่งเศสขึ้นนำ1-0ครับจากความผิดพลาดของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์
โอ้โหประตูครับ
ไปไหนนี่ไงเอฟล่าเอ้ยไม่ใช่เอฟล่า viera แต่นี้zidane ครับดักไม่ได้ครับพี่โยริส หลอกเอ้ยเฮ้ย
พวกผู้ที่ครับ
เฮ้ยจะกดหลอกเสือกปล่อยบอลโลดดากไอ้เวร
ที่บอลเข้าพื้นที่สุดท้ายมา
กดยิงแล้วกดส่งอ่ะ
เขาก็ไม่มีทางเลือกครับ ต้องพยายามเล่นไว้ก่อนแต่มันจบไม่สวยอย่างที่
กดยิงกดส่งพร้อมกันมันต้องกดหลอกยิงดีวะหลอกเตะอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวเองครับ
ตีเสมอเป็น 1-1
มันปล่อยบอลลอดดาก เว้ย เสียง่ายเกินปิเลส
พวกเขา
ไป
ทัพสนามบุก
ได้อยู่
สถานการณ์นี้
ได้อยู่เฮ้ยแข็งแข็งโป๊ก หลอกกลับมาที่zidane
ยัดเข้าไปได้เลย
เปิดมาให้อองลีได้มงอีกแล้วแต่ตรงตัวครับ
ลูกนี้ตรงตัว
เปิดมาให้อองลีครับพื้นที่ว่าง
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาพื้นที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
เปิดตี อันโตน่าหลอกทีเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้ชนคานเฮ้ย
ชนคานเป็นการ
มงก็ไม่ได้หลุดอีกแล้วไปดีว่าอองลีเอ้ยแข็งครับ
ในระยะนี้เขาสามารถยิงประตูได้
ไปอยู่ แข็ง <laughs> แข็ง
ผ่านกองหลังไปแล้ว
แล้วเปิดไปไหนวะไอ้เหี้ยแทงครับ cantona ไปแล้วเกมสวน cantona ไปแล้วบังไว้หน่อยแข็งโอ้โหแต่เข้าเหลี่ยมนี้ไม่ดีเอ้ยzidane เฮ้ย zidane zidane
หยุดประตู ต้องพัก
zidane ก็ได้zidane ปึ๊บเย้ <laughs> บอลดวงบอลดวงอีนุ่ม <laughs> โอ้บอลนี่zidane เอ้าไม่ได้ดู
ที่สาม
replay เวรกรรมแต่ไม่เป็นไรครับฝรั่งเศสขึ้นนำ 2-1 บอลดวงบอลดวง
มีบอลหลังเลยครับ ให้ทีม
จน
โรนโด
เป็นชัยชนะได้หรือไม่
แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับต้องมาสครับ
เอ้ย ชิบหายตอนเบสหลุ
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
ดแต่มีโลลงบองอยู่ครับเนี่
หรือบอลในนอกเขต
ยโดนบอลครับสกัดโดนบอลเก็บได้ตามมาเก็บได้มาที่อองลี เปิดตีดักได้สวย ปีแรสเอ้ยเอา <laughs> งงงกันจังหวะเมื่อกี้ชุลมุน <laughs> เอฟล่าครับเอ้ยวิเอล่ามาที่เปิดตี
เวรา
จบเกมครับฝรั่งเศสเอาชนะไป2-1และผู้โชคดีของเราในวันนี้ครับเป็นฟู ไอคอนแล้วกัน เป็นฟูทีมไอคอนครับมา จะสู้ไหวไหมเนี่ยทีมไอคอนเกือบทั้งทีมแล้วเนี่ย โรนินโญ่ครับพาบอลมาเอง
ได้โอกาส
แล้วส่งให้ <laughs> ขอบคุณ <laughs> ออกมาอองลีครับzidane
หายาก ตัดได้เยี่ยม
zidane
แทงมาให้อองลีครับใช้ความเร็วไปแล้วไปแล้วข้างในเสาสองเสาสองเสาสอง
ต้องลุ้นแล้วครับ
เสาสองโอ้โหบอลเล่ตรงนี้ของปินแฮทครับติดเย็นเดมันอีกแล้วชิบหายแล้วหลุดคาต้าหลุด นี่ไงเฮ้ย
มาแล้ว
<laughs> เสียจังหวะครับหลุดคาต้าเจอลุงบอลสไลด์ดักตรงนี้ทำให้ต้องล็อกหลบแล้วยิงผิดเหลี่ยมออกไปเฮ้ย นี่ไงเกือบแล้วกู
เข้าแย่งได้ดี
zidane อองลีเอฟล่า ตักมาให้อองลีครับ
คู่แข่งพยายามแย่งบอลมันอันตรายอันตรายจะได้เข้ามา
ลูด เปิดเข้ามาลูกนี้ ปีแรดยิงติดอีก cantona เอ้ย
เขา เขา
เลยหมดเลยไอเวนเอ้ย
ออกมา เขากำลังมองหากองเชียร์
ดักอยู่ดักอยู่แล้วก็แทงมาเฮ้ยหลุดตำแหน่ง
ได้โอกาสแล้ว
หลุดมาได้ไงเนี่ยไอหมอนี่ โอ้โหหลุยคอตต้าครับปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยหลุดโล่งๆ
ไม่ต้องยิงไกลเลยครับแค่
ไอ้ห่าเอ้ ย
ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
1-0 ครับ
เป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับถึงจะยิงลูก
ทีม ไอคอนขึ้นนำ เปิดตี
เปอร์ตี
cantona zidane ลูด
วีด้าน
ยกมาลูกนี้เปิดตีมงจอจอครับเอาแล้วเอาแล้ว1-1ครับ เปิดตียิงให้ฝรั่งเศสตีเสมอไปสำเร็จครับผม
เขาขึ้นมงครับรู้เลยว่าลูกนี้ต้องเป็นประตู
มา
แลกมาด้วยทั้งจังหวะการกระโดด
กลับเข้าสู่เกมครับครึ่งหลังฝรั่งเศสได้เคลียร์ก่อนครับมาอองลี
เราพร้อมแล้วที่จะเริ่มครึ่งหลัง
เอ้าหลุยคัตตาไอ้ใครวะ
อิซักกี้
ชิบหายแล้ว
เป็นการเล่นที่ดีมาก
ชิบหายแล้วไปไหน
ไล่
ไอ้เหี้ยเอ
ถูกประตูปัดออ้ก
ยโดนง่ายจังวะ ตะไลไม่โดนอะดิเมื่อกี้ นิวซยี่ เสร็จ แปลงไร้กาดเลย
ตีไข่แตกได้มาต่อเนื่อง
เอ้ยโดนเร็วเกิน ทำไม อ้าวเหมือนจะไม่ล้ำนะ zidane ไปเอง
สามารถยิงประตูได้
zidane ไปเอง ไปได้อยู่นี่ไง
โอกาสมา
เวล่าไอ้เหี้ย
ผ่านตัวประกบไปแล้ว
ไปเองได้อยู่ ไป zidane
แล้วต้องลุ้นแล้วครับ
โอ้โหผิดทาง
นี่คือโอกาสของพวกเขา
เวลาดักได้ไม่ยิงกูไม่เอามึงยิง มา cantona เปิดตีเปิดตี
ได้โอกาสแล้ว
จากบอลยาวอีกโอ้โห อะไร มันจะอะไรกันนักกันหนา
เคลียร์
zidane โอ้โหจะยิงเองก็โดนเข้าเร็ว
ริวัลโด
ใช่ไหมขอดึง
ครับผู้ตัดสินจะทำอะไร
ไอ้เหี้ยดึงเสื้อแทบขาด แทงครับอองลี
องรี
ไปแล้วอองลี ไปเอง
ถูกการ เลี้ยงผ่านที่ช่องว่าง
ปาดเข้าในให้ปีเลสทันเนาะ
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้ ยเหี้ยเอ้ย
โอกาสเลย
เอาใหม่เอาใหม่ แล้วเขาเปิดข้ามฟากมาให้ไข่วะเนี่ย โยริสมงสกัดออกไปครับ ไอ้เหี้ยจุดโซดานี่ว่ะกูแย่ละ
เปาโลฟูเตร
กดดันหน่อย นี่เปิดตีดักได้ไปเกมสวน
องรี
zidane แทงครับ cantona ไอ้เหี้ยเอ้ย cantona ไม่ใช่สายวิ่ง สวยละ ปิ้ว <laughs> จบเกมครับ
ตัดสิน